พี่เขยคุณอยู่ไหม ฉันเคยหวังมาก่อน เขาปฏิบัติต่อฉันแตกต่าง
姑娘，这就是你妈从乡下找来的那位祖宗的真千金，
ชิงชิง นี่คือที่แม่คุณหามาจากบ้านนอก นั่นคือทายาทที่แท้จริงที่เดินไป เธอดูเหมือนคนโง่
穿着好像个傻高
แบรนด์หรู
衣服穿上都丑
เสื้อผ้าที่ใส่บนตัวเธอก็ดูแย่มาก
要不
หรือว่าเราช่วยเธอเปลี่ยนชุดดีไหม ได้เลย งั้นฉันจะไปช่วยเธอ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม จนกระทั่งความจริงที่โหดร้ายฉีกฝันที่สวยงาม ฉันบอกกับตัวเอง ควรจะตื่นได้แล้ว คุณนายพามาหมอมาที่นี่
医生来了。
โอเคฉันรู้แล้ว ป้าคุณมาแล้ว
伯母，您来了。
ฉันจำได้ว่าคุณเมื่อไม่กี่วันก่อน แขนบาดเจ็บ ควรจะอยู่บ้านพักฟื้นให้ดี
我爸妈出差了，
พ่อแม่ฉันไปทำงานต่างจังหวัด ฟู่เซียวหานพี่ชายกลัวว่าฉันจะอยู่คนเดียวที่บ้าน
萧寒哥哥怕我自己一个人在家照顾不好自己，
ดูแลตัวเองไม่ดี ดังนั้นจึงพามาที่นี่
所以才把我接来。
แม่ มาที่นี่ ฉันมีเรื่องจะพูดกับคุณ คุณซาง เรามีเรื่องในครอบครัวต้องคุยกัน คุณคงไม่สะดวกที่นี่ใช่ไหม สักวันหนึ่ง ฉันจะแต่งงานกับพี่เซียวหาน ป้า
伯母，
พอดีฉันก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน
正好我也有些累了，
งั้นฉันขอขึ้นไปพักก่อนนะ
要不先上楼休息。
คุณกับพี่เซียวหานแต่งงานกันมาสองปีแล้ว ถึงเวลาที่ควรมีลูกแล้ว เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ทำไมคุณถึงไม่ระมัดระวังแบบนี้ ลูกของฉัน คุณฟู่เคยตั้งครรภ์มาก่อน
傅太太之前怀过身孕？
ใช่
是。
ยุติการตั้งครรภ์เมื่อไม่กี่เดือนก่อนแปดสิบสอง
几个月的都跟着妊娠呢？
วัน อืมก็ไม่ถือว่ามากนักแต่ร่างกายคุณอ่อนแอเกินไป
嗯，也不是很大，不过你的身体体质太差了，要
ต้องดูแลสุขภาพให้ดี
体重变。
ช่วงนี้มีทานยาอะไรไหม
最近有在吃什么药吗？
有，
ยาคุมกำเนิด
避孕药。
ทำไมต้องทานยาคุมกำเนิด เพราะฉันไม่อยากตั้งครรภ์ ตอนนี้ฉันยังไม่มีแผนที่จะไม่มีลูก
我暂时还没有丁克的打算。
ฉันรู้ บ้านฟู
傅家
ก็ไม่จำเป็นต้องมีลูก
也不需要一个不生孩子的人。
คุณนายที่ไม่ต้องการมีลูก ฟู่เสี่ยวหาน เรามาหย่ากันเถอะ อย่า ทำไม พี่สาว ฉันมีบางอย่างที่อยากจะบอกเธอ
我有些话想跟你。
เธอรู้ไหมว่าวันที่เธอแท้ง
你知道你流产的那一天
พี่เซียวหานทำอะไรอยู่เหรอ วันนั้น พี่เซียวหานอยู่ที่งานประมูล เลือกของขวัญวันเกิดให้ฉัน ถึงเธอจะเป็นทายาทที่แท้จริงก็ยังไง พ่อแม่รักคือฉัน พี่เซียวหานก็รักฉันด้วย เธอก็แค่คนที่มาจากบ้านนอก เท่านั้น แล้วเธอล่ะ ลูกไม่มีพ่อ เธอ ลงชื่อเธอ ลงชื่อเธอ
签字吧，
เซ็นชื่อเธอ
签字吧。
ถ้าคุณฟู่ไม่พอใจกับสัญญาหย่า
傅总要是对离婚协议不满意的话，
ถ้าไม่พอใจ ฉันสามารถพิมพ์ใหม่ได้ สร้างหนี ถ้าเธอไม่อยากมีลูก
什么孩子？
ฉันสามารถแนะนำเธอได้
嗯。
ฟู่เสี่ยวหาน การแต่งงานของเราไม่มีความหมายตั้งนานแล้ว
就没有意义。
ไม่มีความหมายแล้ว งั้นฉันจะให้ความหมายกับเธอ ห้ามพูดถึงการหย่าอีก เธอจะไม่ภูมิใจได้นานหรอก
得意不了多久了，
จริงเหรอ
是吗？
คุณฟู
傅总，
นี่มีเอกสารที่ต้องการให้คุณดู
有个文件需要您看一下。
我有一个朋友，
ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่รักภรรยาของเขามาก
很爱他老婆。
แต่ภรรยาของเขากลับขอหย่า คุณภรรยาต้องการหย่าร้าง ฉันบอกแล้วว่าเป็นเพื่อนของฉัน โอ้
哦，
อาจจะมีคนที่สามในชีวิตคู่
那可能婚姻出现了第三者。
แล้วมีความเป็นไปได้ไหมว่า
有没有可能是这个男人工作时间太久了，忽略了他老婆的感受？
ผู้ชายคนนี้ทำงานนานเกินไป เขาละเลยความรู้สึกของภรรยา มีความเป็นไปได้
嗯，那您今天要不要早点下班？
งั้นวันนี้คุณจะเลิกงานเร็วไหม ฉันบอกแล้วว่าไม่ใช่ฉัน
说了不是我。
ไม่ใช่ทุกความรักจะมีผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ ถ้าเป็นเช่นนั้น งั้นก็ พระเอกโดนรถชนตาย เกิดอะไรขึ้น กำลังล้อเล่นกับฉันอยู่หรือเปล่า เนื้อหาที่อัปเดตเมื่อวาน
昨天更新的内容，为什么男主被车撞死了？
ทำไมพระเอกถึงโดนรถชนตาย ฉันวาดไม่ชัดเจนเหรอ
画的不清楚吗？姑
คุณป้าคุณอย่าล้อเล่นกับฉันเลย
你别跟我开玩笑了，
นี่คือการ์ตูนรักโรแมนติกของเรา
咱们这是浪漫爱情漫画，
เธอแบบนี้จะโดนด่าตาย
这会被喷死。
ไม่เป็นไรฉันจะทำให้มันกลับมาเป็นปกติ
是，我会圆回来的。真的？
พระเอกกลับชาติมาเกิดจริงๆ
男主重生还是时光倒流？
หรือว่าเวลาจะย้อนกลับ อ้าวไม่ได้
哎，不行，
เธอช่วยบอกฉันก่อนหน่อย
现在不
ไม่ใช่ เป็นนางเอกที่กลับชาติมาเกิด หลุดพ้นจากผู้ชาย วิ่งไปสู่ชีวิตใหม่
奔向新的生活，
จะไม่เท่เหรอ
会不会很酷？
โอ้ นี่ไม่ใช่คุณฟู่เหรอ นี่มันหายากจริงๆ คุณจะไปไหน จะให้ฉันไปเป็นเพื่อนเธอไหม ขอโทษนะไม่จำเป็น
抱歉，不需要。
ไม่สะดวก ทำไมล่ะ หรือว่าเธอจะไปพบใคร
难不成你是要去见什么人不能让我知道？
ไม่สามารถให้ฉันรู้ได้ ชู้ของเธอ
你的情夫？
คุณหยวนเคยเรียนไหม
袁小姐，你上过学吗？
แน่นอน เมื่อเคยเรียนมาแล้ว
既然上过学，那你就应该知道造谣
งั้นเธอก็น่าจะรู้ การใส่ร้ายน่ะ ต้องมีต้นทุนและราคาที่ต้องจ่าย
是要
เธอพูดเรื่องของคนอื่นแบบไม่มีมูล
你张口胡说别人的事情，
พ่อแม่และครูของเธอ
你父母和老师
สอนเธออย่างไร
怎么教你？
สร้างนี่ เธอมาจากบ้านนอก
我乡下来，凭什么在这教育我？
อะไรทำให้เธอมีสิทธิ์สอนฉัน ฉันก็ไม่อยากสอนเธอเหมือนกัน
我也不想教育你。
เธอไม่ใช่คนที่ขวางทางฉันเองเหรอ คนที่เริ่มก่อนคือคนที่ถูกดูถูก
先撩人者贱。
เธอไม่เข้าใจหรอก เธอ เสี่ยวโร เธอ เสี่ยวโร อย่าไปทะเลาะกับพี่สาวนะ
别跟姐姐吵架了。
ชิงชิง
晴晴，
ฉันแค่รู้สึกเสียดายเธอ
我就是替你不值。
ซางนี่เธอกำลังทำอะไรอยู่
桑尼，你在拽什么？
ถ้าไม่ใช่เพราะชิงชิง
当初要不是晴晴把萧寒让给了你，你能有今天？
ที่ให้ฟู่เสี่ยวหานกับเธอ เธอจะมีวันนี้ได้เหรอเสี่ยวโรอย่าพูดแล้ว
别说了，
พี่สาวขอโทษนะ
姐姐，
ชิงชิง เธอไม่ต้องขอโทษกับเธอหรอกเป็นเธอที่ด่าฉันก่อน
是他在骂我的。
เสี่ยวโรพี่สาวคงไม่ได้ตั้งใจหรอก
小柔，姐姐肯定不是故意的，
อาจจะเป็นเพราะ
可能是因为昨天傅伯母带了医生给姐姐看病，
เมื่อวานป้าฟู่พาแพทย์มา เพื่อตรวจสุขภาพพี่สาว บอกว่าพี่สาวสุขภาพไม่ดีเธอคงอารมณ์ไม่ดี
说姐姐身体不好，
ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง งั้นให้คุณฟู่ดู
给傅太太看的
คงเป็นการรักษาภาวะมีบุตรยากแน่ๆ
肯定是治疗不孕不育的吧？
อาสงสารคุณฟู่จริงๆ
真是同情傅总啊，
แต่งงานกับผู้หญิงที่ตัวเองไม่ชอบ
娶了一个自己不喜欢的女子，
ก็ช่างเถอะ ถึงกับ
竟然
ยังเป็นไก่ตัวมีที่ไม่ออกไข่
还是一只不会下蛋的鸡。
เธอขำอะไร คุณหยวน ฉันขอแนะนำเธอนะ ให้เรียนหนังสือให้มากๆ ไม่อย่างนั้นก็ถือว่าไม่มีมารยาท คำพูดที่พูดออกมานี่ มันช่างตลกเหลือเกิน แทบจะโง่และเลวร้าย
简直又蠢又坏！
เธอมาจากบ้านนอก ยังคิดว่า
真以为飞上枝头就能成凤凰了吗？
จะบินขึ้นไปบนกิ่งไม้แล้วกลายเป็นนกฟีนิกซ์ได้เหรอเธอ เสี่ยวโรไม่เป็นไรใช่ไหม สร้างนี่ ชิงชิง เธอเป็นอย่างไรบ้าง แม่ แม่ อุ๊ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ นี่คือพฤติกรรมแย่ๆที่เธอนำมาจากบ้านนอก เมื่อไหร่จะเปลี่ยนได้สักที เมื่อคุณมาแล้ว งั้นก็รีบพาชิงชิงกลับไปเถอะ ไม่ต้องอยู่ที่บ้านฉัน พี่สาว
姐姐。
สวัสดี คุณผู้หญิง ฟูเซียวหานโดนรถชน ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ซางหนี่ คุณที่เป็นภรรยา ดูแลเซียวหานยังไง ทำไมถึงให้เขาประสบอุบัติเหตุใหญ่ขนาดนี้ คุณยายอย่าโทษพี่สาวเลย
奶奶，你就别怪姐姐了。姐姐最近忙着她那个漫画出版的事儿，
พี่สาวช่วงนี้ยุ่งมาก เรื่องการตีพิมพ์การ์ตูนของเธอ เธอจะมีเวลามาดูเซียวหานได้ยังไง
她哪能顾得上萧寒这个呀？萧寒的画现在怎么样了？
เซียวหานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
什么漫画？
การ์ตูนอะไร ก็เป็นของไร้สาระพวกนั้นอีกแล้ว
又是那些不入流的东西。
อย่าทำเสียงดัง ห้องคนไข้ต้องการความเงียบ
病房需要安静。
หมอบอกแล้ว เซียวหานอาจจะไม่ตื่นเมื่อไหร่ก็ได้ แม่ แม่ เขาต้องตื่นแน่ๆ คุณกลับไปพักก่อนเถอะ ที่นี่ฉันดูแลเขาได้ หรือว่าอุบัติเหตุนี้เกี่ยวข้องกับการ์ตูนของฉันจริงๆ หลังจากพระเอกประสบอุบัติเหตุ แค่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ฉันช่วยคุณได้แค่นี้ คุณตื่นแล้ว
你醒了。
คุณตื่นจริงๆแล้ว
真的醒了。
ไม่จริงหรอก การ์ตูนของฉันมีความสามารถแบบนี้จริงๆ การ์ตูนอะไร ฉันไม่สามารถบอกเขาเรื่องนี้ได้ ไม่มีอะไร ตั้งแต่คุณตื่นแล้ว มาคุยเรื่องการหย่ากันเถอะ พี่ชายเซียวหานคุณตื่นแล้ว
你醒了，
คุณรู้ไหมว่าฉันเมื่อคืนเป็นห่วงคุณทั้งคืน
知不知道我昨天晚上担心了你一晚上？
คุณไปไหน นี่ไม่ใช่มีคนดูแลคุณอยู่แล้วเหรอ
这不是已经有人照顾。
ชิงชิงโตแล้ว การดูแลฉันคนเดียวไม่เหมาะสม วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก
今天太阳从西边出来，
ฟู่เซียวหานอจะมีความสัมพันธ์กับเพื่อนสมัยเด็ก
萧寒将会和他青梅竹马，
รักษาขอบเขต
持界限。
พี่ชายเซียวหาน
韩哥哥，我们从小一起长大的，
เราเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก คงไม่มีความกังวลมากขนาดนั้นหรอกนะ
应该没有这么多顾虑。
ชิงชิง ฉันมีเรื่องจะบอกคุณพอดี
我正好有事跟你说，
ฉันช่วยคุณหาคนบางคน
我帮你物色了几个还不错的少年，趁这段时间休息，你见一见。
หนุ่มที่ไม่เลว ใช้เวลานี้พักผ่อน คุณลองพบเขาสักหน่อย ฉันยังไม่อยากคิดเรื่องนี้ในตอนนี้
我暂时还不想考虑这件事。
เรื่องนี้ฉันได้ปรึกษากับพ่อแม่คุณแล้ว
这事我跟你爸妈商量，
พวกเขาก็เห็นด้วยกับความคิดของฉัน
他们也很赞同我的看法。
ในฐานะที่เป็นคนรักที่สมบูรณ์แบบ
身为完美人，
ก็ไม่สามารถเป็นคนเจ้าชู้ได้ ต้องรักษาขอบเขตกับผู้หญิงให้ดีอยู่เสมอ
要时刻
โดนอีกแล้ว
又中
เรื่องนี้
这件事儿
คงไม่ใช่ความหมายของพี่สาวใช่ไหม
姐姐的意思，
ไม่ใช่ งั้นเรื่องของฉันก็ไม่ต้องให้พวกคุณกังวลแล้ว
那我的事就不用你们操心。
ใช่แล้ว ฉันได้ยินพี่สาวพูดที่หน้าประตู
我刚刚在门口听到姐姐说
ว่าจะคุยเรื่องการหย่ากับคุณ
要跟你谈谈离婚。
ซางฉิง
桑晴。
พี่เสี่ยวหาน
小韩哥哥，
พี่ฉินหมอกกำลังจะกลับประเทศแล้วนะ
哥哥要
ฉันได้ยินมาว่าพี่ฉินหมอก
我听说秦墨哥哥在国外发展的不错呢，
กำลังพัฒนาที่ต่างประเทศได้ดีนะ พี่สาว
姐姐，
เขาติดต่อคุณบ้างไหมในช่วงนี้
他最近有没有联系你啊？
ไม่มี
没有。
น่าเสียดายจัง
好可惜啊，
เมื่อปีนั้น
当年姐姐和秦墨哥哥玩的最好，
พี่สาวกับพี่ฉินหมอกสนิทกันที่สุด ฉันยังคิดว่า
我还以为……
ได้แล้ว ลูกนอกสมรสของตระกูลฉิน
一个秦家的私生子。
จะพูดถึงอะไรดี แม่ แม่ของพี่สาวให้คุณกลับบ้านสักครั้ง
姐姐，妈让你回家一趟。
คุกเข่า
我做错什么？
ฉันทำผิดอะไร
你做对什么了？
คุณมีสถานะอะไร
你是什么身份？
คุณไปต่อยกันต่อหน้าคนอื่น
你敢动打架？
โอ้ย แม่จ๋าอย่าโกรธเลย
妈咪，你就别生气了，
พี่สาว
姐姐肯定也不是故意这样做的，
แน่นอนว่าไม่ได้ตั้งใจทำแบบนี้ คุณก็
你就
คุณไม่ต้องสนใจ
不要管。
ทำไม ตอนนี้ฉันสั่งเธอไม่ได้แล้วใช่ไหม
我现在指挥不动你是吧？
ฉันรู้แล้ว ตอนแรก
当初
ฉันไม่ควรพาเธอกลับมา
不应该把你接回来。姐姐，
พี่สาว เธอก็ทำตัวอ่อนโยนกับแม่เธอ
你就给妈咪服个软吧。
เรื่องที่เธอบอกว่าฉันเป็นลูกไม่มีพ่อ
你之前说我是野种的事，我也没计较。
ฉันก็ไม่ได้คิดมาก อะไร
什么？
เฮ้ย เธอกล้าด่าชิงชิงว่าเป็นลูกไม่มีพ่อ
你竟然敢骂晴是野种！
เป็นฉันที่พูด เธอ สิ่งที่ฉันพูดไม่ผิดใช่ไหม เธอเป็นลูกที่พวกคุณรับเลี้ยงอยู่แล้ว ฉันรู้ พวกคุณคิดมาตลอด เธอเป็นคุณหนูของบ้านซาง แต่ขอโทษนะ คนที่มีเลือดของพวกคุณคือฉัน
是我。
ดังนั้นถึงแม้ว่าพวกคุณจะไม่อยากยอมรับ ฉันก็เป็นลูกของเธอ ในตัวฉันก็มีพันธุกรรมของเธออยู่ ป้ารีบโปรดใช้การลงโทษภายในครอบครัว จับเธอไว้ให้ฉัน ปล่อยฉัน พ่อแม่
妈妈，
ดื่มชา วางไว้ตรงนั้นเถอะ จะเอาไหม
要不要
พาเธอไปตรวจเอดส์หน่อย
查一下艾滋啊？
สุดท้ายแล้ว เธอเกือบถูกพ่อบุญธรรมข่มขืน
强暴了。
ลูกอกตัญญู ลูกอกตัญญู ปล่อยฉันเถอะ ลูกอกตัญญู ฉันรู้ ซางฉิงคือความภูมิใจสูงสุดในใจพวกคุณ ลูกสาวที่ชอบที่สุด คุณพูดว่าอะไร ถ้าเป็นแบบนี้ พวกคุณควรจะให้ฉันตายอยู่ในหมู่บ้าน แบบนี้ ฉันยังสามารถมีชีวิตอยู่ใน จินตนาการที่พ่อแม่รักฉัน พี่สาว คุณพูดแบบนี้แม่จะเสียใจ
伤心的。
ปล่อยทุกคน พี่เสี่ยวหาน
萧寒哥哥，你不是受伤了吗？
คุณไม่ได้บาดเจ็บเหรอ คุณทำอย่างไร
怎么？
คุณก็มาให้ฉันขอโทษพวกเธอใช่ไหม ฉันเชื่อคุณ คุณคือภรรยาของฉัน ฉันเชื่อคุณ คุณคงไม่ทำร้ายใครโดยไม่มีเหตุผลหรอก คนต่ำต้อย
贱人，
ทำไมพี่เซียวหานถึงกลายเป็นแบบนี้
小恒哥哥为什么会变成这样？
คุณฟู่ไม่จำเป็นต้องพูดแทนซังหนี
副总，你不用替桑尼说话的。
昨天是
ฉันได้ยินเรื่องเมื่อวานแล้ว
具体
สถานการณ์เป็นอย่างไร ฉันได้ให้คนไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดที่ห้างแล้ว
我已经让人去
เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตขนาดนี้
这件事没必要闹这么大。
不过调个监控，
แค่ปรับกล้องวงจรปิดเท่านั้น ไม่ต้องใช้แรงมากนัก ก่อนหน้านี้ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ฟู่เซียวหานจะเลือกทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็กเสมอ และพระเอกในการ์ตูนของฉัน จะยืนอยู่เคียงข้างภรรยาอย่างมั่นคง ดังนั้นมันก็เป็นการ์ตูนอีกแล้วเหรอ
又是漫画吗？
พี่เซียวหาน
小韩哥哥，
คุณคิดว่าฉันทำตั้งใจใช่ไหม
你是不是觉得我是故意的？
ทำไม ฟังนะ
你听着，
เหมือนจะยอมรับโดยไม่ตั้งใจเลย
像是不敢自装。
ใช่ ฉันทำตั้งใจเมื่อวานนี้
我昨天就是故意。
เมื่อวานฉันทำตั้งใจ ขอโทษค่ะคุณแม่ ฉันเมื่อวาน จริงๆแล้วฉันทำเป็นล้ม
其实是故意摔倒的，
แต่ฉันไม่มีทางเลือก
可是我没有办法，
พี่สาวกับหยวนโหรพวกเขาทะเลาะกันแล้ว
姐姐和圆柔他们打起来了，我实在是拉不开他们。
ฉันไม่สามารถดึงพวกเขาออกได้จริงๆ
周围的人他们都在拍照，
คนรอบข้างกำลังถ่ายรูปกันอยู่ ฉันกลัวว่าพวกเขาจะถ่ายรูปแล้วส่งให้สื่อ
我怕他们拍照发给媒体。
พี่สาวเป็นภรรยาของตระกูลฟู่
姐姐毕竟是富家夫人，
ดังนั้น ฉันจึงคิดวิธีที่โง่นี้ขึ้นมา
我才想出
พี่เสี่ยวหาน
小韩哥哥。
ขอโทษ ถ้าเป็นแค่ความเข้าใจผิด คุณควรขอโทษซังหนี ฉัน ฉัน พี่สาวขอโทษ
对不起，
ฉันทำทั้งหมดนี้เพื่อเธอนะ
我这都是为了你好啊。
เมื่อความจริงเปิดเผยแล้ว
既然真相大白，
งั้นฉันสามารถไปได้แล้วใช่ไหม
那我可以走。
ซังหนี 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 ฉันชัดเจนว่าทำตาม สิ่งที่เธอคิดไว้ ทำไมเธอยังไปอยู่ คุณฟู่ ปัญหาที่สะสมมานาน คุณผู้หญิงนี่คือความเสียใจ คุณหมายความว่า
你的意思是，
การ์ตูนของคุณจะมีผลต่อสามีของคุณ
漫画会影响到你的老公？
อืม
嗯，
นี่มันเหลือเชื่อเกินไป
这也太不可思议了！
ฉันคิดว่าคุณควรรู้สึกมีความสุขนะ
我觉得应该感觉到开心啊！
พระเอกในการ์ตูนของคุณหวานและรักษาใจ
漫画里的男主甜蜜治愈，你把他塑造成你期待的那个样子不就好？
คุณสร้างเขาขึ้นมาเป็น ไม่ใช่แบบที่คุณคาดหวังเหรอ ระหว่างเรามีรอยร้าวอยู่แล้ว
就有裂痕。
ถ้าสร้างให้เป็นแบบที่ฉันคาดหวัง ฉันไม่รู้เลย
知道那还是不是？
นั่นไม่ใช่เขาแล้วเหรอ ถ้ามีรอยร้าวก็ไปซ่อมแซมสิ
你就去修复呀，
ว่าเขาจะเป็นหรือไม่ก็ไม่สำคัญ
是不是他也没关系。
สิ่งสำคัญคือ คุณมีคนที่อ่อนโยนและเอาแต่ใจเพิ่มขึ้น
温柔霸道、帅气多姿爱
คนรักที่หล่อและรวย
人，老公
สามีของคุณเป็นถึงระดับประเทศ ผู้ที่ติดอันดับมหาเศรษฐี
全国排行上的富豪，
นี่คือความฝันของผู้หญิงกี่คน
是多少女人的梦寐以求的结婚对象啊！
ที่ทุกคนปรารถนาเป็นคู่แต่งงาน ซังหนี บังเอิญจัง เขาก็ไม่เลว บังเอิญจัง คืนพรุ่งนี้ตระกูลฉินจะจัดงานเลี้ยงให้ฉัน
明天晚上秦家会给我举办派对，
คุณจะมาร่วมงานไหม คุณมาก็ได้
我就来，
เพราะเมื่อไม่กี่วันก่อน
毕竟前几天
ฉันรอคุณที่สนามบินห้าชั่วโมง
我在机场等你五个多小时，
คุณไม่มารับฉันเลย
你都没来接我。
ฉินโม่
我
ฉันแต่งงานแล้ว
结婚了。
ฉันรู้
我知道，
ดังนั้น
所以说
ฟู่เซียวหานไม่ให้คุณมาหรือ
是付小好让你来。
ได้ยินมาว่าระหว่างพวกคุณ
听说你们之间。
ซังหมี่ ฉันมารับคุณกลับบ้าน ฉันมารับคุณกลับบ้าน ว้าว ผู้ชายสองคนแย่งชิงผู้หญิงคนเดียว
两男争一女，
น่าตื่นเต้น
刺激。
การเชิญของฉินน้อย
秦少的邀约，
ฉันและภรรยาจะไป ไม่ดึกแล้ว ภรรยาของฉันต้องกลับบ้านไปพักแล้ว ซังหมี่ เค้กของคุณ
你的蛋糕。
ไม่ต้องแล้ว ภรรยาของฉันตอนนี้เปลี่ยนรสชาติแล้วตอนนี้ไม่มีคนอื่น
现在没有外人，
ไม่ต้องแกล้งทำเป็น
不用跟我装相爱夫妻
เหมือนคู่รักที่รักกันดี เราก็เป็นสามีภรรยากันอยู่แล้ว
妻，你别闹，
อย่าลืมนะ สัญญาการแต่งงานระหว่างเรา
我们之间
แค่พินัยกรรมของพ่อเธอเท่านั้น
只不过是你爸的一份遗嘱。
รักแล้ว ก็แค่นั้น พ่อ
非丧不娶。
ฉันจะไม่แต่งงานกับใครนอกจากซังนี ฉันไม่เห็นด้วย
你，
แม่และยายของเธอก็ไม่เห็นด้วย
你奶奶也不同意。
ซังนีคนนี้ถึงจะเป็นลูกสาวแท้ๆของตระกูลซัง แต่เธอเติบโตนอกบ้านตั้งแต่เด็ก
从小在外面
ไม่ได้รับการให้ความสำคัญ กลับเป็นซังฉิง
倒是桑晴，
เธอถึงจะไม่มีสายเลือด แต่ตระกูลซังทุกคน
但是桑家上上下下都
ต่างก็ชอบเธอเข้าใจไหม
懂吗？
ฉันเข้าใจ แต่พ่อ ฉันแค่เห็นซังฉิงเป็นน้องสาว
只把桑晴当妹妹看，
คนที่ฉันชอบจริงๆคือซังนี
喜欢的人是桑尼，
ถ้าท่านไม่เห็นด้วย ฉันยอมไม่แต่งงานดีกว่า
我宁可不娶了。你。
เธอลงไปเถอะ ฉันจะพิจารณา ซังหมี่ การแต่งงานนี้เป็นสิ่งที่ฉันขอมา
I will sing this love to all. Oh, that's what I will ever do. Let the angels hear when nobody's listening.
สองคนนี้ดูเหมือนจะห่างเหินกัน
既然这两个人生问的都不像是夫妻呀。
ไม่เหมือนสามีภรรยากันเลย ใช่แล้ว ก็ใช่ เร็วทำงานกันเถอะ ไม่เหมือนสามีภรรยา ดูเหมือนว่าฉันจะทำหน้าที่ไม่ดีพอ คุณหวังไข่ทอดนี่จะกลับด้านเมื่อไหร่ ประมาณนี้ก็พอแล้ว เร็วๆกลับด้านสิ ฉันกลับด้านแล้วนะ กลับด้านด้านระวังร้อนนะ
又问你。
คุณทำอะไรอยู่ ครัวทำให้คุณไม่พอใจเหรอ ทำให้มันเสียหายแบบนี้ คุณตื่นแล้ว คุณไปนั่งที่นั่นก่อน ฉันจะทำอาหารเช้าให้คุณนะ กินเถอะ ในการ์ตูนของฉัน
我的漫画里倒是有男主给女主做饭的情
มีพระเอกทำอาหารเช้าให้พระเอกหญิง ฉากทำอาหารเช้า แต่ไม่มีพระเอกทำร้ายพระเอกหญิง
节，没有男主给女主下
ฉากวางยานะ จริงๆแล้ว ก็ไม่ได้จำเป็นต้องกิน คุณดื่มนมสักแก้วไหม ผู้เสี่ยวหาน
傅萧寒，
คุณแปลกไปมากในช่วงนี้
最近你真的很奇怪。
มีเหรอ มีสิทธิ์มี
有啊有啊，
ท่านในฐานะมหาเศรษฐีระดับโลก
您身为全球顶级财阀，
ลงมือทำอาหารด้วยตัวเอง
亲自下厨给太太做饭，这就很不正常。
ทำอาหารให้ภรรยา นี่มันไม่ปกติเลย ฉันในฐานะสามีทำอาหารให้ภรรยา
我作为丈夫给我妻子做顿饭，怎么不正常了？
ทำไมถึงไม่ปกติล่ะ ผู้เสี่ยวหาน คุณรู้สึกอะไรไหม
嗯，有没有感觉冥冥之中
โดยโชคชะตา มีพลังบางอย่างควบคุมคุณอยู่
有一股力量操控着你？
คุณลองดูการ์ตูนที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้สิ
您看看最近火热的漫画，
ตัวละครชายหลักในนั้นหน้าตาคล้ายคุณมาก
里面的女主长得和你很像。